ของชำร่วยจะเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน
ได้แล้วคิว
เชิญท่านนะครับด้านในห้องประชุมนะครับเพื่อร่วมพิธีนะครับซึ่งมีหลายท่านที่เจ้าภาพได้มอบหมาย
เตรียมแล้วเตรียม ยุเลาะนี่บ่ ยุเลาะนี่บ่น้องจัน
ใหญ่ ทำพิธีสงฆ์อยู่แล้ว ตามเพื่อนบ้านเท่านี้แหละ ส่วนท่านจะ
โอเค แล้วเดินมานี่ค่ะ เดินมาค่ะ อ่าเดินมาค่ะยินดีนะคะ โอเค อ่าใส่ตามเลย โอเคเลยค่ะ
ผู้มีปัญญา ย่อมสามารถเอาประโยชน์ได้ทุกสถานการณ์ ผู้มีปัญญาย่อมสามารถเก็บเกี่ยวบุญได้ทุกสถานการณ์
เฉยๆพนมมือ พนมมือ นี่ได้นี่เป็นลูกของปู่แล้วนี่
หลวงปู่ไม่ผูกทองสักสิบบาทเลยเจ้าคะ
โอ้ ผูกกล่องผูก เอานี่โอ้เจ้าหน้าหัวกู
ขี้หมา
ขี้หมาจัง <laughs> ขี่หมาจังไหนเดี๋ยวเนี่ย เจิมหัวมันว่าขี่หมาโอ้ ประเทศไทย อ่าเดี๋ยวว่ายาวออกนะเจ้าสาว โอ้ยแม่มันได้ไหม โอ้ยโผล่เอาไปถ่ายตรงๆตรงกลางไปถ่ายตรงกลางเออ
คณะนิเทศดรเจ้าคณะอำเภอสหัสขันธ์ของพวกเราดิฉันเชื่อมั่นว่าสิ่ง
แล้วแล้วแล้ว พร้อมเลยครับพร้อมเลยครับหนึ่งสองมองกล้องครับผม
น้องแก้วจะไปอยู่หนใด เอียงหน้ามาสีน้องนางแก้มที่นางแก้มดูกัน ขบวนโตใหญ่ ที่กำลังแห่
เฝ้าแต่กินน้ำตา นัดไว้ว่าจะยกขันหมาก
ขันหมากที่แห่มาแล้ว น้องแก้วจะไปอยู่หนใด เอียงหน้ามาใหญ่ ที่กำลังแห่มา พี่สินวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะไปตายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่ พี่เป็นชายชาติทหารที่ก็รับประกันว่าพี่ยังรัก
แต่สะออนแค่นั้นนี่ถ้าสั้นพอเศรษฐีแม่เศรษฐีมาหอดแล้วทางนี้ คือความร่ำรวยคือความเป็นมหาเศรษฐี เจ้าบ่าวคะยิ้มแล้วก็ยื่นซองแดงให้ผู้ที่กั้นประตูหน้าค่ะ อันหารกันสองคนเด้อ โอเคขอเสียงค่ะ มาค่ะ อ่าขอธูปเทียนแพด้วยนะคะธูปเทียนแพอยู่ไหน ค่ะ เอาบนเวทีค่ะเชิญค่ะ ค่ะ ใหญ่มาหน่อยค่ะ นี่คือภาพแห่งประวัติศาสตร์ภาพลักษณ์ตรงนี้จะเป็นภาพลักษณ์ที่ สี่ล้านบาทเพื่อเป็นสิริ สาม เขาเห็นแล้วเขาดีใจแล้วนี่คือก็วางเรียงสวยๆนะคะโอ้ยให้บายเพราะเป็นสิริมงคลเนี่ย ใส่สมบัติคุณย่านะคะอันนี้คือสมบัติคุณย่า อ่าเอาละว่างงามๆขออนุญาตนะคะถ่ายเลยค่ะ เปิดเอามาใส่กัน ค่ะ แล้วก็เอาตัวนี้อ่านี่ของน้องดิม
เราไปจำนำ
โอ้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราจะไปร้านทองด้วยกันน้องดิมให้ยายไปด้วยโอ้ อ่า อ๋อให้แม่นะลูกเอาภาพนี้ไม่มีอีกแล้วนะพี่น้องดูดีๆค่ะดูดีๆค่ะ อ่าเตรียมเป้มาด้วยอ่าเตรียมเป้มาด้วยไหนเป้อยู่ไหนเอ่ยโอเคเลยโอ้ยอ่อนซ้อนอะไรเอ๊ะขอเสียงปรบมือด้วยจ้า เอาเงินเอาหมดเลยเหรอเอาไว้สวยๆไว้สวยๆลูกไว้สวยๆนะคะ อ่าไว้สวยๆค่ะเหมือนตุ๊กตาดิ้นได้เนาะเป็นทหารเลยได้สวมมาได้ อ่า อ่ แล้วก็โชว์โชว์หน่อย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 
สวยมากเลยสวยมากเลย
สวยงามมากเลยขอเสียงปรบมือให้กับแหวนแทนใจด้วยค่ะ แหวนน้อง ก้มหัวลงลูก ก้มหัวลงนะคะเอาเอาตำแหน่ง
เอาใส่ใส่ดิติดละติดละ
โอเคได้อ่ะอ๋อเออ น่ารักมากเลยอ่ะแล้วก็หันหน้ามาหอมแก้ม เอาพี่โดมหอมคืนลูกหอมคืน เออกอดให้กอดให้กอดให้ กอดให้ รักไหมรักไหมรักพี่โดมไหม รักพี่โดมรักดีไหม เออกอดเลยลูกเออกอดเออ เออกลัวมาหลดมือยังไงไปตาหักกัน อาโต สัมมา ตามความเชื่อแบบโบราณของคนเฒ่าคนแก่เพชรเพื่อเป็นการได้เอาอวยพรสิ่งดีงามให้เขา
<laughs> ครับได้ของชำร่วยกลับบ้านนะ
ค่ะไปฝากโชเฟอร์ค่ะ
โอ้ โอ้ครับผมครับ
ประมาณนั้นว่าตอนนี้งานจบแล้วเอองาน อาท่านปลัดสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
ครับ
ไม่กับกุญแจรถ
คือเอ่อ น้องโดมน้องดีมคู่แฝดเนี่ยนะคะเป็นแม่เอ่อคุณน้าเป็นแม่ค่ะ ค่ะคุณน้าเป็นแม่พี่โดมพี่ดีมแล้วอายุครบสี่ขวบแล้วตามธรรมเนียมประเพณีไทยโบราณเนี่ยเขาบอกว่าเอ่อคู่แฝดชายหญิงต้องแต่งงานกันนะคะถึงจะสุขภาพแข็งแรงใช่ไหมคะค่ะพอดีพี่โตปฏิมาเหล่าชัยก็เลยเอ่อเป็นเพื่อนกันเนี่ยก็เลยคุยกันว่ามันน่าจะถึงเวลาแล้วเพราะน้องเขาก็โตแล้วนะคะและน้องเขาก็พูดเป็นลางด้วย นะคะและอีกอย่างหนึ่งคุณอาก็อยากต้องการให้ ผู้ผู้ใหญ่ที่รักที่เมตตาเราเนี่ยมาร่วมกันทานข้าวด้วยนะคะค่ะ เพลินคุณปู่ท่านก็ให้สินสอดเท่า อายุนะคะอายุสี่ขวบก็ได้แม่ก็ได้มาสี่ล้าน <laughs> แล้วก็ให้ทองตามน้ำหนัก ตัวคุณแม่คุณลูก คุณพ่อรวมกันได้ร้อยแปดสิบ <laughs> ค่ะน้ำหนักคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
น้ำหนักคุณพ่อคุณแม่ เป็นไงบ้างครับรู้สึกเป็นไงบ้าง
เออพี่ชนต้อง คือลึกๆพี่ชนมีความรู้สึกว่าซึ้งอยากกราบน้ำใจของผู้ใหญ่ทุกท่านที่มาร่วมยินดีในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนสมาคมที่มาร่วมนะคะพี่ชนซึ้งใจมากเลยค่ะพี่ชนจะไม่ลืมทุกท่านเลยค่ะ